คือคือถ้าเกษียณไปนะ ก็คงจะสิ่งแรกก็คือคงคิดถึงที่ทำงานแหละเพราะเคยทำประจำอยู่ใช่ไหม คิดถึงเพื่อนร่วมงานนะอยู่บ้าน
เอ้ย พี่ ถ้าพี่ไม่อยู่ แล้วพี่จะคุยกับใคร จะกินอันนี้กับใคร อุ้มมากเลยนะ
ที่สามก็คิดถึงโรงพยาบาลไอ้ที่ที่เราเคย ทำงานเนี่ยมันจะรู้สึกว่าโอ้ใจหายนะทำให้ว่าเรา
ที่นี่มันเหมือนบ้านหลังของเราหลังหนึ่งชีวิตเราทำงานที่นี่มันมากกว่าอยู่ที่บ้านเราด้วยซ้ำไป เรามีพี่น้อง
รู้สึกใจหายครับผมก็ มันจะเหมือนมีอะไรขาดหายไปครับเพราะว่า
ค่ะก็คงจะคิดถึงเพื่อนร่วมงานมากๆเลยอะค่ะใจหายมากๆเลยค่ะ
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริง เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป
กว่าจะรัก เท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร
อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
กว่าจะรัก เท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา
ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา ร่วมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน
กว่าจะรัก เท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมอง ตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน